สวัสดีครับ วันนี้เราก็มาอยู่กันในเกม Battlefield V นั่นเองนะครับ วันนี้เราจะมาเล่นสไนเปอร์เยอรมนีกันนะครับ ปืนที่ผมใช้เป็นเกอร์แวน 95 นั่นเองนะครับ เกอร์แวน M95 ช่างแม่งแล้วกัน เอาเป็นว่าขี้เกียจหา นี่ไง นี่ไง คูณ6ยิงเข้า ยิงตรงนี้เลยเหรอ คูณ6ระยะอย่างนี้เลยเหรอ เอ๊ะ อะไรใครเป็นปืนกลอะไรยิงเฉียวหัวขึ้นมาวะ เชลชิว ไทเกอร์ ยิงเชลชิวมัน ไทเกอร์ ยิงมัน เดี๋ยวโยนแถบให้ แตก support แม่งแตกไป เชลชิวยิงมัน มันจะตายแล้วเชลชิว เดี๋ยวยิง flare ก่อน ยิง flare เปิดทางดูซิว่ามีใครอยู่แถวนี้มั่ง เอาตายไปแล้วโอเค แต่ไหน เอ้ย โอ้โห ระยะอย่างนี้ยิงยังไม่โดนอีกเหรอเนี่ย เอ้ย อะไรกันครับเนี่ย ระยะอย่างกี้นี่ ถ้าเกิดเป็นสไนนี่จูบกันแล้วนะ ถึงขั้นจูบปากกันแล้วนะ ระยะตะกี้เนี่ย เอ้ย เกิน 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 หมายถึงผมเนี่ยเกิน <laughs> ยิงไม่โดนได้ยังไงเนี่ย เอ้ย เสียงอะไรวะ แตกเรียบร้อยครับ โอ้โห เกือบไม่รอดไม่ใช่อะไร คลิกสโคปยังจะยิงโดนอีกนะ โอ้โห ปกติไม่เห็นจะโดน <laughs> เอ๊บ ขึ้นก่อน ขึ้นก่อน ไม่รู้ได้ยินเสียงชัดไหมนะ เอ้ย ไม่โดน เอ้ย ไม่โดนอีกแล้ว ตกปืนไปไม่ตกอีก เอ้ย ใครยิงเราวะ ใครยิงเรา ไอ้เจ้ากระบอกนี้เป็นปืนเก่านะ ปืนกระบอกนี้ เป็นปืน World War One อะ สงครามโลกครั้งที่1อะ เอ้ย โอ้โห ไม่โดน แต่เอ้ย เลี้ยวทำไมวะ เมื่อกี้นี่ถ้ามึงไม่เลี้ยวนะ ขมับมึงแตกแล้ว ตกรถแล้วเมื่อกี้เนี่ย เอ้ย ใครเล็งเรา เอาไม่ใช่ก้อนหิน โธ่ ไอ้แสงแสงคิดว่าสไนเปอร์ เอ้ยไม่โดน โดนขมับล้าวไปเลย ล้มเลยอยู่ๆก็ล้ม แล้วจู่ๆก็วูบ เอ้ยไม่โดน เสียงไม้ดังกิ้งวะ คาบปอกหลุดไปแล้วเหรอ เอ้ย และ sniper ใครเขายืนซุ่มวะเนี่ย เขามีแต่นอน กูนี่ยืนเด่นเป็นสง่าเป็นพระเอก MV เลย มันเชลชิลนี่หว่า บนป้อมนั่นใครอ่ะบนป้อมนั่นใครอ่ะ เฮ้ยสไนอังกฤษเหรอฮะ อุ้ยจะแตกอุ้ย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  เปลี่ยนซองกระสุนก่อน โอ้โหแล้วก็หายาด้วยหายาหากระสุนด้วย เอ้ย ปืนพกกระบอกนี้ผมไม่ได้ใช้ลูเกอร์นะครับอันนี้เป็น P38 ลูเกอร์ ตระกูลเดียวกันแต่คนละเวอร์ชันเท่านั้นเอง เฮ้ยระยะอย่างนี้ไม่โดน เฮ้ย ใส่ผ้าอะไรเนี่ย พระรอดเหรอฮะแต่ดูเหมือนว่าพระรอดจะไม่กันหัวว่ะ ฮะ พระรอดไม่กันหัว รอดเหรอรอดเหรอรอดเหรอฮะจะรอดอีกไหมอ่ะ เฮ้ยโดนละ ไอ้เหี้ยระยะประชิดจะยิงกันไปโดนเลย <laughs> โอ้ ระยะตะกี้เนี่ย quick scope นะเป็นการ quick scope เฮ้ยใครยิงกูวะเนี่ยโอ้ย ไหนวะใครวะ อุ้ยอุ้ย ไอ้เหี้ยนี่ก็เสือก โอ้ยิงซ้ำกูด้วย กูตายแล้วยังไงยิงซ้ำกูอีก มาเกิดแล้ว เอาไม่ตาย ยิงยังไงเพื่อน เอาการเล่นมายิงมันจะตายไหมล่ะ มันต้องกระบอกนี้นี่ต้องอย่างนี้นี่ถึงมันจะตาย เฮ้ยอะไรใครอะไรสไนใครวะเฮ้ยสไนอังกฤษเหรอฮะ sniper อังกฤษเหรอ คิดว่าเฟี้ยวอ่ะ sniper อังกฤษอ่ะ คิดว่าเก่งมากเปล่าเดี๋ยวลองไปวัดมือกับ sniper อังกฤษเขาหน่อยสิ คนแม่นปืนระดับ ตำบลกับ เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยปืนพก ยิงขาหักเลยแต่ตุ่มแตก <laughs> เอาดิเอาดิเอาดิ เอาดิยากูอยู่ไหนไม่ใช่อะไร หมอ ไม่เด็กเอื้อไอ้เหี้ย โถ่ เลือดเราเหลือนิดเดียวเท่านั้นแหละเอ้ยหมอมาหมอมาหมอมาเร็วเร็วเร็ว มึงรีบดึงดิไอ้เหี้ยหมออย่ามัวแต่ยืนดม โถ่เอ้ย ขวย ขออภัยในคำหยาบและคำไม่สุภาพด้วยกันนะมันเป็น feel มันได้อารมณ์ดี แต่ต้องใส่นิดนึง เอ้ยโอ้โหยิงเฉียวหัวมัน โถเรายิงอย่างไงเนี่ยเอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเอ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 ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเชลชิวมาไง เอ้ยเอ้ยอย่ายิงเชียวล่ะ เอ้ยอุ้ยใครยิงกูก่อนอุ้ยจะยิงหัวเพื่อนแม่งซะหน่อย อะไรมึงฮะหมวกเหล็กไม่ช่วยเหรอฮะหมวกเหล็ก แต่ไม่กันกระสุน sniper อ่ะเอ้ยเอ้ย snipe อังกฤษ เอ้ยแน่แน่ อุ้ยอุ้ยโอ้โหเรายิงมันไม่ตาย เรายิงมันถักๆนะครับ
Blut! Helft mir!
หมอ เฮลไม่มีหมอเลยเย้ ไม่มีหมอ เออทำไมเราไม่วางวิทยุวะ เออเนาะ ลืม เอ้ย เอาคาโก้วิทยุเรามาวางไว้ในแถวนี้ วางไว้วางไว้ แถวนี้มันไม่น่าจะมา ไม่น่าจะ เสียงอะไรวะเสียงใครวิ่งวะ เอื้อดาบปลายปืนโอ้ ยแม่ โถ ดาบปลายปืน เออ เสียงอะไรใครอะไร เฮ้ย มันเห็นอะไรแวบๆเปิดเห็นหัวใครแวบๆวะ หัวใครแวบๆ เฮ้ยนั่นไง sniper อังกฤษเต็มไปหมดเลย เอ้ยไม่โดน sniper อังกฤษอุ้ยอุ้ยเฉียวเฉียว เอา หลบไหนวะ ควันใครเป็นคนกลางให้มันอะไรอะไรใครระเบิด เอานี่มันเครื่องบินอังกฤษนี่หว่ามาไงเนี่ย เอ้ยไม่โดน เอ้ยโอ้โห ไปโดน ส่วนไหนไม่โดนไปโดนหินข้างหลังมัน ไอ้นี่โดนอะไรเนี่ย ไม่โดนเลย ยิงยังไงเนี่ยโอ้ยเรา รอมันอยู่นิ่งๆรอมันอยู่นิ่งๆจังหวะ อย่าเพิ่งใส่กล้องอะสโคปอะ เอาโอ้โหแม่งเอ้ย มันมีรถถังอันนี้อยู่อะ เชลชิลอะ แม่งเฝ้าเลยฮะ เชลชิลมันเฝ้าจุดอยู่อะ squad request ด่วน
Bereit, Feldwebel!
request ดิ request ให้มีประโยชน์นะ ไร้ประโยชน์ไม่เอานะ โอ้โหต้นมะพร้าวล้ม เฮ้ยมันเล็งปืนมาทางนี้ นี่ไงขมับร้าวเลยทำอะไร พ่อรูปหล่อ มาทำสงครามทำมึงต้องแต่งตัวหล่อขนาดนั้นด้วยทำไมเนาะเอ้ยเหมือนหมอจะชุบมันวะ เอ้ย ใครไปยิงเปิดจุดแล้วเนี่ยกู ปะโถกำลังซุ่มดีๆ วิ่งไปไหนล่ะพ่อรูปหล่อพ่อรูปหล่อ พ่อรูปหล่อลงไปนอนอีกแล้วนะ <laughs> ใครทำอะไรข้างหลังวะอ๋อไทเกอร์ ไทเกอร์ยังต้องกลัวเชลชิลอะเชลชิลแม่งแข็งมาก แม่งแข็งกว่าไทเกอร์อีก อ้าว ของมันนี่หว่า เหมือนว่าจุดเราจะยึดได้ละ เอ้ยเอ้ย เอ้ย โอ้ย
Sanitäter!
มีหมอไหม
Sterbe!
โอ้ไม่มีหมออีก เอาได้ขึ้นเป็นหัวหน้าสควอตแพ้ซะอย่างนั้น ดื้อๆเลยอะ
Well done, we have taken objective Emil.
เฮ้ยเสียงใครวะ อ๋อพวกเราปะ เราแวงไปหมดแล้วเนี่ย เอาวางเอาไว้
Be aware we have lost objective Bertha.
มีคนเล่นปืนใหญ่อยู่ อ๋อนี่ไง อะไร โดนอะไรอะ เมื่อกี้เหมือนมีอะไรเฉียว อะไร sniper อังกฤษ อะไร sniper อังกฤษฮะอะไร sniper อังกฤษ
Good work, Objective Dora is ours.
เออ เอารถถังมันหลบไป เอ้ยโดนเฉียวโดนแขน เอ้ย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  เอ้ยทำไมมันสั่นๆยังวะ เฮ้ยโอ้โห โอ้โห เฮ้ยโดนอะไรอีก โอ้โห เราโดนเยอะจัด เยอะจัดจัดไม่รู้จะยิงใครก่อน ไม่รู้จริงๆเลยว่าจะยิงใครก่อน ถอด scope ได้ไหม sniper ที่ไหนเขาใช้ scope กันวะ เดี๋ยว เวล2อ้าวซื้อไม่ได้เหรอ บัตโถ เดี๋ยวก่อนถอด scope ได้เปล่าอ้าวถอดได้ เนี่ย sniper ที่แท้จริงมันต้องอย่างนี้นี่วัดกันไปเลยเอาเกิดไม่ได้ เพื่อนเราตายไปซะแล้ว หลบไป หลบไปพวกกาไก่ พวกไก่กา กระหล่องป้องงองแงง งุงงิงงุงงิงเลย สไนเปอร์ที่ไหนเขาใช้ scope กันนี่เอาคลิก scope ไปเลย อันนี้โหลดช้ามากเลยนะ อย่าทิ้ง bomb ลงหัวกูนะ เครื่องบินผ่านหัวที่ไรเสียวทุกที นี่เอา no scope อย่างนี้เนี่ย ศูนย์หยาบเนี่ย วิ่งทำไม ยิงไม่โดนเลย ยิงไม่โดนเลยยิงไม่โดนเลยฮะยิงไม่โดนเลย เอ้ยโอ้หลบทำไมอ่ะ หลบทำไมอ่ะนาย นายรู้ไหมว่ามันยิงยาก
Genau da! Gefährlich!
sniper ส่องอะไรฮะ sniper ส่องอะไร วิ่งมาทำไมฮะวิ่งมาทำไมแล้วใครเล็งอะไรเราวะ เราโดน sniper หมายหัวเออ คาก็แปด เอ้ย
Be aware that we have lost Objective Friedrich.
เฮ้ยเรามีแต้ม20,000แล้วเว้ย
Attention, Objective Emil is lost.
23,000ไหนดูดิเราเบิกเนกอะไรได้บ้าง ว้าวเบิกเนกเลยเดี๋ยวรออะไรล่ะ
Fordern einen Sturmtiger an dieser Position.
แล้วก็ตายเดี๋ยวนี้เลย
Das Fahrzeug ist verfügbar.
เราเบิกเนกมาแล้วเนกวงแหวน ลงหัวมันเดี๋ยวนี้เลย ในเอ้ยเนกวงแหวนของข้า ไปอยู่ตรงไหนดิ เราอยู่ไกลๆหน่อย เราไปอยู่ซีน่าจะได้แหละซีพวกเราเยอะดิ เจอแน่วงแหวนแน่ one shot one kill ลูกเดียวหมดทีมรู้จักเปล่าลงยังไงเนี่ย ก่อนจะรู้จักลงยังไงเนี่ย หวังว่าจะลงไปไม่คว่ำนะ ไม่เป็นไรโอเค เจอ Sturmtiger ซะหน่อยเป็นยังไงเอ้ย มาทำอะไรตรงนี้นี่โอ้โหเสียงดังฟังชัด ไม่ได้เกิดเลย ตายไปเลยไม่ต้องชุบ สลายไปเลยเสียดายเกมนี้ไม่มีเอฟเฟกต์ร่างกระจาย โอ้โหเครื่องบิน
Be aware that we are losing objective Caesar.
โอ้ย ping เพราะเอฟเฟกต์ระเบิดเครื่องบิน เครื่องบินแม่งระเบิดแล้วสุดยอดเอ้ย เดี๋ยว ไอ้นั่นใครอะ เนกวงแหวนยิงไปเดี๋ยวนี้นี่โดนเสียหายหนักอะ92อะ เข้าไป92อะไม่ใช่น้อยๆนะ เนกวงแหวนยิงย้อยไป เอ้ยไม่โดน อีกสักทีไม่ดีขึ้นเลย เอ๊บ โอ้ต่ำไปอ่ะ ใครยิงอะไรวะ โอ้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  โอ้โหเฉียวเฉียว โอ้โหแค่มาเก็ตธรรมดาซะด้วยนะ แย่แย่แย่เราพลาดเอง เอาเถอะ อย่างน้อยก็ได้ยิงอ่ะสะใจแล้วอ่ะพอใจแล้ว เขายิงอะไรวะ เอาไทเกอร์มาเป็นซากเลยตรงนี้เนี่ย เออ๋อเอเรายิงเครื่องบิน เอทำงานบ้างก็ดี เฮ้ย เอ้ยมันต้องมีตัวข้างๆนั่นไงนั่นไง มันต้องมีพวกชอบแบบแอบซ่อม แต้มตีอุ้ยอุ้ยแม่งยังเห็นกูอีกไอ้ห่า เอ้ยไม่ได้ใส่สโคปนะไม่เห็นแสงนะบอกไว้ก่อน เอ้ยตายไปอย่างวะน่ะ เอาข้าวเหนียววางก่อน วางข้าวเหนียว
Soldiers, we are nearly beaten.
เฮ้ยไม่โดน แตกแตกแตก มันเชลชิวนี่หว่าตะเอายังไม่พังด้วย เชลชิวเยอะจัง คนมันเอาไม่ใช่ พอไม่ใส่ตะขบมันก็ หาคนยากเหมือนกันนะ เฮ้ยยิงไม่โดนเลยโอ้โหแย่แย่ กระบอกนี้ยิงไม่โดนเลยใส่โขบเหมือนเดิมดีกว่า เอ้ย ใส่ขบแล้วเปลี่ยนบอกดิ น่าจะเปลี่ยนบอกดีกว่า เดี๋ยวแป๊บนึง ขอเปลี่ยนเอ้ยไม่ใช่อันนี้ เปลี่ยนเป็น มาร์ค ไอ เจ้ากระบอกนี้รู้สึกว่าน่าจะดีกว่าเดิมสไนอังกฤษ ไรเฟิลอังกฤษ no scope เพราะว่ากระบอกนี้มันยิงเร็วกว่าไง โหลดเร็วกว่าด้วย เยอะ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  อ้าวจบเกมแล้วเหรอ เรียบร้อยครับกำลังมันเลยปะโถเอ้ย เฮ้ยก็ถือว่าดีอยู่นะ17ตาย10ไม่แย่ไม่แย่สำหรับ snipe มือใหม่นะผมไม่ค่อยได้เล่น snipe เท่าไหร่ โอเคครับงั้นก็ขอจบคลิปไว้เพียงเท่านี้แล้วกันนะฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ไว้ผมด้วยแล้วไว้เจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับบ๊ายบาย